หลังจากที่เมื่อวานนะครับตัวเกมมีการอัปเดตกันไปนะครับใน Data Pack หก นะฮะหรือว่าในเวอร์ชัน Mobile เนี่ยก็จะเป็น ห้าจุดสี่จุดศูนย์ ใช่ไหมครับก็มีการอัปเดตเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะนักเตะไทยของเรานะครับนอกจากนี้นะครับ E-League สองพันยี่สิบเอ็ด Leg สอง นะครับหลังจากที่กลับมาแข่งกันในเลกที่สองเนี่ยก็สนุกสนานดุเดือดมากๆพร้อมกับมีน้าหางพี่บับเบิ้ลบีนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่ช่วยมาสร้างสีสันมาร่วมบรรยายไม่พอสัปดาห์นี้เนี่ยยังมีสอง Special Guest รวมไปถึงตารางคะแนนที่มีการเปลี่ยนแปลงไปและในวันนี้ผมเจมส์จากช่อง Appday นะครับเอ็กกับทาง E-League Thailand นะครับก็จะมาสรุปข่าวคราวที่น่าสนใจทั้ง E-League สองพันยี่สิบเอ็ด Leg สอง แล้วก็การอัปเดตล่าสุดเมื่อวานนี้ครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับผมเกี่ยวกับตัวตารางคะแนนนะครับล่าสุดนะครับผม Box Gaming นะครับผมขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะฮะทำให้บุรีรัมย์เนี่ยตกมาเป็นอันดับสองเรียบร้อยนะครับและในส่วนของตัว Xavier eSport นะครับผมตอนนี้จากที่หกตกลงมาเป็นอันดับที่เจ็ดแล้วนะครับเจอโตเกียวเวอร์ดี้นะครับผมหรือว่าตัวเชียงรายเนี่ยขึ้นมานำเป็นที่เรียบร้อยและอันดับเก้าอันดับสิบก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันครับผมล่าสุดนะฮะสุพรรณบุรีนะครับผมมีคะแนนมากกว่าระยองอยู่หนึ่งคะแนนขึ้นจากอันดับสิบเป็นอันดับเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและแน่นอนครับผมว่าในสัปดาห์นี้นะฮะที่ต้องบอกเลยว่าเชื่อเฉือนกันสนุกแน่นอนครับผมเพราะว่าในแต่ละทีมในแต่ละอันดับเนี่ยคะแนนไม่ได้ห่างกันมากเลยนะครับอย่างที่หนึ่งกับที่สองเนี่ยคะแนนห่างกันเพียงแค่หนึ่งคะแนนนะครับที่สี่กับที่ห้าคะแนนมีเท่ากันเลยที่หกกับที่เจ็ดก็ต่างกันแค่สามคะแนนหรืออย่างที่เก้าที่สิบก็มีคะแนนต่างกันแค่หนึ่งคะแนนนะครับก็ต้องมาดูว่าในสัปดาห์นี้ใครจะโชว์ฟอร์มได้น่าสนใจกว่ากันนะครับ และถ้าเราลองมาดูนะครับในส่วนของตารางการแข่งขันในวันเสาร์ที่ยี่สิบสองแล้วก็ยี่สิบสามวันอาทิตย์นี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าแค่คู่แรกก็สนุกแล้วครับแชมป์เก่านะครับผมอย่างบุรีรัมย์ต้องปะทะกับโพลิสเทโรและรู้หรือไม่ฮะว่าโพลิสเทโรเนี่ยชุดนี้นะครับผมเป็นแค่ชุดเดียวที่สามารถเอาชนะแชมป์เก่าอย่างบุรีรัมย์ไปได้ในฤดูกาลนี้นะครับด้วยผลคะแนนสามต่อหนึ่งนั่นเองนะฮะโดยครั้งนี้เนี่ยจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งนะครับโดยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามีผลต่อบุรีรัมย์มากๆเพราะว่าถ้าอยากจะกลับไปเป็นที่หนึ่งเนี่ยก็จะต้องเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าคะแนนเนี่ยห่างจากตัว Box Gaming หรือว่านครราชสีมา เอฟ ซี เนี่ยไม่กี่คะแนนเท่านั้นนะครับในส่วนคู่ที่สองนะครับเวลาบ่ายโมงวันเสาร์ที่ยี่สิบสองนี้นะครับผม Purple Moose Esport ปะทะ Zeus Gaming นะครับหรือว่าท่าเรือเนี่ยปะทะกับฝั่ง บี จี ปทุมนะครับซึ่งถ้าท่าเรือนะครับผมสามารถเก็บได้หกคะแนนเต็มนะครับผมก็มีโอกาสที่จะแซงขึ้นไปเป็นอันดับสามเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าลูกได้เสียเนี่ยก็ดูดีกว่านะครับในกรณีที่ Police Tero เนี่ย ก็ไม่สามารถเก็บคะแนนได้เช่นเดียวกันนะครับและคู่สุดท้ายของวันเสาร์นะครับเวลาบ่ายสามโมงครับ Box Gaming หรือว่านครราชสีมาต้องปะทะกับ พี ที ประจวบครับและแน่นอนว่าถ้าพวกเขาเนี่ยอยากจะอยู่อันดับหนึ่งต่อไปก็ต้องเก็บให้ได้หกคะแนนให้ได้มากที่สุดนะครับไม่งั้นเนี่ยโอกาสแซงของบุรีรัมย์เนี่ยก็จะกลับมาอีกครั้งนั่นเองนะมาดูสามคู่ที่น่าสนใจในวันอาทิตย์กันต่อนะครับผม สิบเอ็ดโมงครับโตเกียวเวอร์ดี้หรือว่าเชียงรายยูไนเต็ดจะต้องปะทะกับซาเวียอีสปอร์ตหรือว่า ราชบุรีมิตรผลนะครับ โดยทั้งสองทีมเนี่ยอยู่อันดับหกแล้วก็อันดับเจ็ดนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่าซาเวียอีสปอร์ตนะครับสามารถเก็บได้มากกว่าสามคะแนน แล้วก็ทำให้โตเกียวเวอร์ดี้เนี่ยไม่สามารถเก็บคะแนนเพิ่มได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะแซงขึ้นมาเป็นอันดับหกแทนนั่นเองนะฮะ มาต่อกันที่คู่บ่ายโมงวันอาทิตย์นะครับ อันนี้สนุกแน่นอนครับผม ซีอุส Gaming นะฮะผมหรือว่า บี จี ปทุมนะฮะ จะต้องปะทะกับบุรีรัมย์นะครับ โดยถ้าสมมติว่า ซีอุส Gaming นะครับผมสามารถเก็บหกแต้มนะครับ ก็จะมีโอกาสแซงบุรีรัมย์ขึ้นไปได้ในกรณีที่บุรีรัมย์เนี่ยไม่สามารถเก็บแต้มได้เลยในวันเสาร์นั่นเองนะครับ และคู่สุดท้ายครับบ่ายสามโมงนะฮะ พี ที ประจวบนะครับผมต้องปะทะกับสุพรรณบุรี ถ้าสมมติสุพรรณบุรีสามารถเก็บหกคะแนนได้นะครับ ก็จะมีโอกาสแซงประจวบขึ้นมาในกรณีที่ประจวบเนี่ยก็ไม่สามารถเก็บคะแนนได้ในวันเสาร์เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้นะครับผมในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะฮะ ก็จะมีสอง Special Guest ครับผม พี่ชิตตี้แล้วก็พี่ฟุกนะคะ ก็จะมาร่วมสร้างความบันเทิงนะครับผมร่วมบรรยายสนุกสนานกันแน่นอน สามารถรับชมกันได้ที่ YouTube Channel นะครับผม E-League Thailand เท่านั้นนะครับ มาดูเรื่องราวของตัวการอัปเดตเมื่อวานกันบ้างนะครับผมโดยเฉพาะนักเตะไทยของเรานะครับ มีการอัปเดตใบหน้าบนการ์ดไม่พอแล้วก็เวลาไปลงเล่นเนี่ยมีการปรับให้สมจริงเหมือนมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับผมในส่วนของชื่อนักเตะนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับ บางคนเนี่ยจะเปลี่ยนจากนามสกุลขึ้นต้นใช่ไหมครับ เป็นชื่อแล้วก็นามสกุล แล้วก็เป็นชื่อเฉยๆ แล้วก็เป็นนามสกุลเป็นตัวย่อก็มี มีหลากหลายรูปแบบมากๆ แต่ที่แน่ๆครับ เราจะอ่านได้ง่ายขึ้นเวลาที่เราลงเล่นแน่นอน รับรองครับว่ารอบนี้นะครับ ใครเปิดบอล ใครจ่ายบอล ใครรับบอล ใครยิงประตู เราเห็นชื่อเรารู้ทันทีแน่นอนครับ แล้วก็มาทิ้งท้ายนะครับผมสำหรับ หก นักเตะชาวไทยนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของค่าพลัง และแน่นอนครับว่าดีขึ้นทั้ง หก คนเลยครับ คนแรกครับผมกนกพลนะครับผมจากโพลิสเทโรนะฮะ ก็มีในส่วนของค่าพลังโดยรวมนะครับ เปลี่ยนจาก ห้าสิบเก้า เป็น หกสิบ แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของลูกโหม่งเนี่ยดีขึ้นถึง สาม เลยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับตัวเฉลิมเกียรติสมบัติพันธ์นะครับผมจากโพลิสเทโรนะครับ เรื่องของลูกโหม่งเนี่ยก็เพิ่มให้ถึง สิบ เลยทีเดียว ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ คนต่อไปครับผมเกียรติศักดิ์นะครับผมเจียมอุดมนะฮะ ก็มีการเพิ่มในเรื่องของค่าพลังโหม่งครับ บวกจากเดิมนะฮะ จาก ห้าสิบสอง เป็น หกสิบ บวกไป แปด เลยนะครับผม อันนี้ฝั่งราชบุรีนะครับ เหลืออีกหนึ่งคนครับสำหรับราชบุรีธนเศรษฐ์นะครับผมสุจริตนะฮะ ก็มีการบวกนะครับผมในเรื่องของค่าพลังโหม่งเช่นเดียวกันจาก ห้าสิบห้า เป็น หกสิบ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเพิ่มพลังโหม่งกันทั้งนั้นเลยนะฮะ มาดูคนต่อไปนะครับ ชาตรีฉิมทะเลนะครับ ก็มีการเพิ่มในส่วนของค่าพลังเกมรับนะครับ จาก สี่สิบเจ็ด เป็น ห้าสิบ บวก สาม เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของเข้าสกัดเนี่ย บวก สอง จาก สี่สิบแปด เป็น ห้าสิบ เรียกได้ว่าเกมรับดีขึ้นนะครับ และเขาเป็นตำแหน่งกองหน้านะฮะ และคนสุดท้ายครับผมนราทิพย์เครือรัญญานะครับ ก็มีการเพิ่มค่าพลังในเรื่องของการหม่งเช่นเดียวกันนะฮะ จาก ห้าสิบหก เป็น หกสิบ นะครับ ก็บวกไปจากเดิม สี่ นั่นเองนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากช่วง Appday X E-League เอาไว้ด้วยนะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ทุกๆวันศุกร์นะครับ และขอย้ำอีกครั้งครับผมว่าเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ยังมีการแข่งขันในส่วนของตัว E-League สองพันยี่สิบเอ็ด Leg ทู นะครับ สามารถรับชมนะฮะฟรีๆได้เลยที่ E-League Thailand นะครับ YouTube Channel เท่านั้นนะฮะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีก รวมไปถึงการแข่งขัน อี พี เอ็ม ที ซี ที่กำลังจะกลับมาในสัปดาห์หน้า ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมไปกด Subscribe ให้กับ E-League Thailand ด้วยนะครับ สวัสดีครับ